วันนี้มีกล่องมาส่ง นะครับ เป็นทุเรียนนะครับ จากเคอรี่
พบกันที่กี้มานอน
หมอนทอง หมอนทอง ก็ว่าหลง
หมอนทองหมอนทอง
หมอนทอง
น้องขอการมันตรงนี้
หมอนทอง
อ้วนๆเห็นป่ะ
หมอนทอง
แต่นี่ก็พิสูจน์ทราบ
หมอนทอง
ดมขนาดนั้นก็สุกล่ำไปก็
ยังไม่สุก
อืมสุกอยู่
ยัง ยังไม่สุก
อันนี้มันสุก
ยังไม่สุก ไม่สุก
อืม
ยังไม่สุกแก่นอะ
ว่าไปเลยสุกอยู่แล้วกันได้กันนั่นน่ะกันนั่นน่ะ
แต่กะ บะสุกบะสุกไม่สุก
เข้ารอบๆภูกับไม่ใช่ภูเดียวแล้วเนาะ
ยังไม่สุก ยังไม่สุก
หมุนหมุนหมุนเข้าหมุนหมุนไป
อืม ยังไม่สุก ยังไม่สุก
โอ้ ถุงมือก่อน จิ้มมาแล้ว
สุกแล้ว
ตอนนั้นสี่เดียวก็ได้แล้วจิ้มมาก่อนกันจิ้มมาก่อนกัน
ฮะ
ไม่น่าจะตอบ เดี๋ยวได้จางมาก่อน
โอ้โอ้ my gosh my god
ไม่มีถุงมือเลยใช้ผ้า จับแทนกันน้ำปักมือนะน้ำให้ ทิ่มใส่มือนะครับ
อ่ะ ไม่เละตรงไหนล่ะเห็นเละเลย
ชุบกันเจ้าก่อน
อืม มันตีได้เขียนหนังสือเปลือก หนาเป็นคือ หนาเป็นเซนมาแล้วกัน
เปียกบางเปียกบางขนาด
อืม หนัก บางมากเลยอะ บางเจี๊ยบ
โอ้มันอยู่ไหนวะ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้หันมาขอจุดสาม เอานะคะ สอนจนตาย
อืม
สอนจนตาย สอนหลานจนตาย
แทงกะ บุ๊บแล้วแทง
ตีเป็นวันเป็นวันจำไหน
จะตีถ้าโคตรจังปอเหมือนกัน
คนแถวคนติดยาบ้ากัน
นะ แต่ว่าให้ได้เห็นตีตลาดนัดเดินอีนั่นโคตรแม่แล้วนะ
อืม
อายุเยอะแล้วนะให้รุ่นน้องเนี่ย
อืม
อ้วนๆนั่นนะก็อีลูกมันก็มีหอยซักลบหอยซักแม่มันยังให้ขีดเต็มไหมน้อง
อืม
ขีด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 ยังหอยแบบ
อืม
ที่
อืม
เขากรีดแผลนั่นนะ ลุงนี่กี่กิโลมั้งเนาะ เอาสามโลกว่าแล้วกัน
นี่ลูกตั้งไหนปุ่นนะ
อันนี้ลูกไหนสุดกะ
อืมลูกไหนลูก
อยู่ที่ติดหัวปุ่นล่ะ
อืม
ลูกติดหัวนั่น สามกิโล ลูกน้อยชุดนั่นนี่นะ
ลูกใหญ่กับอยู่ฟังนี่นะ
อืม
อยู่เนี่ย
อ่าอ่าลูก
อืมนี่ลูกนี่
ลูกนี้ลูกนี้ล่ะ
อืม
ลูกนี้สามกิโลสอง นี่มันแอนนั่นนะ ปุ่นก็มีแอนหนึ่งนะ
มันมี
อ่า
มันมีลูก โอ้ ดีเลย นี่เป็นชอบอีนั่นน่ะ ชอบอิ่มคนอ่ะบอกมา ละอ่อน
มันมีปีเหมือนกัน
ลูกงานนี่ ชิบขวบ อยู่ด้วยกันนี่มันบอกมาละ ลูกนี่กะ
เป็นปีเหมือนกัน ตัวไอ้ แมงที่เขาจับได้ไว้นั่นกะ
อืม
ต้องยอมส่งให้กับทางสวนสัตว์ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าหมา
อันนี้คือสภาพตอนที่มันยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะ
นึกว่าหมา
ดูไม่ออกนะว่ามันเป็นลูกหมา เป็นจิ้งจอก เป็นแรคคูนอะไร ก็ซื้อมาเลี้ยงค่ะทะนุถนอมอย่างดีป้อนนมผ่านไประยะเวลาหกเดือนเลี้ยงอย่างดีผูกพันรักกัน
เหมือนหมาเลย
พอมันโตขึ้น หน้าตามันเริ่มเปลี่ยนแล้วเฮ้ย มันเริ่มไม่เหมือนลูกหมาแบบที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆ
ถ้าเดินก็ไม่เหมือนนะ
ปากมันแหลมๆผิดปกติ หูมันชี้ตั้งแปลกๆทีนี้ค่ะ พอเธอถ่ายคลิปวิดีโอของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ตั้งชื่อให้ว่าเทนนะ ส่งให้กับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ เพื่อนบอกเลยว่าไม่ใช่หมา มันคือ raccoon dog หรือว่าจิ้งจอกแรคคูนแล้วเอามาเลี้ยงได้ยังไง มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง สุดท้ายค่ะ เธอก็ต้องติดต่อไปยังสวนสัตว์เซี่ยงไฮ้นะคะ
อืม
ขอบริจาคเจ้า ลูกแรคคูนตัวนี้ให้กับทางสวนสัตว์เอาไปดูแลต่อ เพราะว่าหนึ่งเลยมันผิดกฎหมายดูแลต่อไม่ได้ ต้องตัดใจให้เขาไปเลี้ยงก็สองเดือนแล้วผูกพันเหลือเกินค่ะ
คนจีนกะ